อ้างปรับโครงสร้าง หลักฐานขาดทุนก็ไม่มี จ่ายก็ไม่ครบ แถมมาไล่ฉันออกฟ้าผ่าแบบนี้ ดอกเบี้ยเดินมาแล้วนะคะ นายจ้างจะแก้ตัวยังไง พลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ลูกจ้างฟ้องนายจ้าง โดยในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาเริ่มเข้าทำงานในตำแหน่งสุดท้าย รักษาการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมถึงค่าคอมมิชชั่นตามสัญญาบริการ กำหนดจ่ายค่าจ้างทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจ้างเลิกจ้างให้มีผลในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ้างว่ามีการปรับปรุงโครงสร้าง ซึ่งเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นายจ้างบอกกล่าวและจ่ายค่าชดเชยไม่ครบถ้วน เนื่องจากไม่นำค่าคอมมิชชั่นมาคำนวณรวมด้วย ขอบังคับให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า พร้อมกับดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย นายจ้างให้การว่าการที่เลิกจ้างลูกจ้างเนื่องจากว่ามีการปรับปรุงโครงสร้าง เป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม และส่วนของค่าคอมมิชชั่น เป็นการจ่ายเงินเพื่อจูงใจไม่ใช่ค่าจ้าง ศาลแรงงานกลางพิจารณาแล้วเห็นว่าค่าคอมมิชชั่นเป็นการจ่ายเพื่อจูงใจไม่ใช่ค่าจ้าง พิพากษาให้นายจ้าง จ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำขออื่นให้ยกนายจ้างอุทธรณ์ ที่ต้องหาคำตอบเพิ่มเติมก็คือว่าประเด็นนี้ถือเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมหรือไม่ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเห็นว่าไม่ปรากฏว่านายจ้างประสบสภาวะความจำเป็นหรือขาดทุนจนถึงขั้นจะต้องเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ อีกทั้งการที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้โดยอ้างว่าลูกจ้างทำยอดขายได้ต่ำ แต่ว่าพื้นที่ที่ลูกจ้างรับผิดชอบก็มียอดขายที่ต่ำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นอกจากนี้นายจ้างไม่มีวิธีการขั้นตอนในการลดค่าใช้จ่าย หรือมีหลักเกณฑ์ใดมาพิจารณาคัดเลือกพนักงานที่จะถูกเลิกจ้างอย่างไร และไม่มีการแจ้งหลักเกณฑ์ให้ลูกจ้างทราบมาก่อน แม้ว่าการเลิกจ้างนายจ้างจะจ่ายค่าชดเชยแล้ว ก็ถือเป็นการเลิกจ้างที่ไม่มีเหตุผลอันสมควรอยู่ดี ส่วนประเด็นเรื่องดอกเบี้ยของสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง กรณีที่นายจ้างแจ้งเลิกจ้างไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ตามมาตรา สิบเจ็ดทับหนึ่ง ให้นายจ้างเสียดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกำหนดให้นายจ้างจ่ายเงินให้กับลูกจ้างเท่ากับค่าจ้างที่ลูกจ้างสมควรได้รับ นับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างออกจากงานจนถึงวันที่การเลิกสัญญามีผล โดยให้นายจ้างจ่ายให้ในวันที่ลูกจ้างออกจากงาน การที่จำเลยมีหนังสือเลิกจ้างในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม แล้วให้มีผลเลิกจ้างในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคสอง นายจ้างจึงต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับลูกจ้างโดยคำนวณจนถึงกำหนดการจ่ายค่าจ้างคราวถัดไปนั่นคือถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อนายจ้างไม่จ่ายในวันที่เลิกจ้างนั่นคือวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงถือว่าเป็นผู้ผิดนัดทันทีประกอบกับคำขอท้ายฟ้องให้นายจ้างเสียดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดนายจ้างจึงต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าพร้อมกับดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดนั่นคือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในระหว่างพิจารณาคดีของศาลอุทธรณ์มีประกาศใช้พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลใช้บังคับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพระราชกำหนดแก้ไขมาตรา เจ็ด และมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ ทำให้ดอกเบี้ยผิดนัดปรับเปลี่ยนจาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นอัตราที่กำหนดตามมาตรา เจ็ด บวกด้วยอัตราเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ศาลอุทธรณ์จึงต้องกำหนดดอกเบี้ยของค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมตามพระราชกำหนดดังกล่าวพิพากษาแก้เป็นนายจ้างต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมกับดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดนั่นคือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จและชำระค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ฟ้องนั่นคือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้จ่ายดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้กับลูกจ้าง ทั้งนี้ให้ปรับลดหรือเพิ่มขึ้นตามพระราชกฤษฎีกา แต่ต้องไม่เกิน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลแรงงานกลาง สรุปสั้นๆ คดีนี้ แจ้งเลิกจ้างไม่ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง ลูกจ้างไปฟ้องย้อนหลัง ได้ค่าตกใจหรือสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมกับดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นายจ้างอ้างว่าปรับโครงสร้างแต่ไม่มีหลักฐานว่าขาดทุนอย่างไร แล้วทำไมถึงต้องเลิกจ้างลูกจ้างคนนี้ แม้ว่าการเลิกจ้างนั้นจะมีการจ่ายค่าชดเชยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร นายจ้างจึงต้องจ่ายค่าเสียหายอีก สี่แสนหนึ่งห หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท พร้อมกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นายจ้างจ่ายไม่ครบต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มนะคะ ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา เก้า ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าประกันการทำงาน สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชย เมื่อลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับแล้ว นายจ้างไม่จ่าย จ่ายไม่ครบ ไม่ตรงเวลา ดอกเบี้ยมาเลยค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และถ้าเป็นการจงใจไม่จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร มีค่าปรับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ เจ็ด วัน หรือคิดง่ายๆค่ะ นั่นคือ เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีเลิกจ้าง นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าในวันที่เลิกจ้าง ส่วนค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด นายจ้างจะต้องจ่ายให้ลูกจ้าง ภายใน สาม วัน นับตั้งแต่วันที่เลิกจ้าง และค่าประกันการทำงาน นายจ้างจะต้องจ่ายคืนให้ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่เลิกจ้างค่ะ ก่อนจบ อี พี นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา คิว แอนด์ เอ นะคะ นายจ้างสามารถกำหนดในสัญญาจ้างให้ลูกจ้างบอกกล่าวล่วงหน้าเมื่อลาออกได้มากที่สุดกี่วันครับ สามารถกำหนดเยอะๆไปเลย เช่น ต้องบอกกล่าว หก เดือนได้หรือเปล่ากำหนดได้มากที่สุดคือ เก้าสิบ วันนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยคือ หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา สิบเจ็ด ซึ่งมาตรานี้มีผลทั้งกับนายจ้างและลูกจ้าง นั่นคือถ้านายจ้างจะเลิกจ้าง นายจ้างจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง ส่วนลูกจ้างเองถ้าจะลาออกก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ แจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง งวดการจ่ายค่าจ้าง แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งล่วงหน้าเกิน เก้าสิบ วัน ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่มีผลตามกฎหมาย แต่จริงๆ กรณีที่กำหนดให้บอกล่วงหน้า เก้าสิบ วัน โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งระดับบังคับบัญชาฝ่ายบริหารที่เวลาลาออกก็ต้องใช้ระยะเวลาในการส่งมอบงาน และหาคนใหม่ได้ยากกว่าในตำแหน่งทั่วไปต้องใช้เวลานานกว่า และอย่างไรก็ตามนะคะ ทางที่พลอยขออนุญาตแนะนำมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง ลูกจ้าง ถ้าจะบอกเลิกสัญญากัน ก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ และถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ เพื่อนๆมีความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ยังไง มาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ โดยเนื้อหาที่พลอยนำมาเล่าในรายการศาละแรงงาน มาจากกองนิติการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และถ้ามีส่วนไหนที่ขาดตกไป หรือพลอยเล่าไม่เคลียร์ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีส่วนไหนที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมพลอยยินดีมากๆค่ะ เพื่อให้เราคนไทยทุกคนได้เข้าใจกฎหมายแรงงานที่ถูกต้องมากขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ถ้าอยากให้พลอยเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถมาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ